เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ทางเรามีร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่มาให้บริการ ทั้งถูก ทั้งสะดวกและปลอดภัย การันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่น Ni no Kuni Cross World Forgot on VMix Apex Legends Mobile Crypto Ball Z on VMix Yogang Global Mia 4 A3 Steel Light และอีกมากมายหลายเกม ไว้ใจได้ สะดวกปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ครับ เอาล่ะ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Dynasty Legends 2 นะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยก็ใครที่รออยู่นะครับนะตอนนี้เปิดให้โหลดบนสโตร์ไทยเรียบร้อยนะครับผมซึ่งก็เป็นเกมแนวแอคชั่นสไตล์สามก๊กนะครับ ภาพสวยอลังการน่าเล่นมากๆเลยนะครับผมเนี่ยอันนี้คือเป็นบรรยากาศนะครับในส่วนของตัวเมืองนะ เราจะเจอกับผู้เล่นคนอื่นๆด้วยนะครับผมจะมีคนแบบว่าเดินแบบมารับ quest อะไรแบบนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยเราจะเจอด้วยนะครับเนี่ยจะมีคนอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือคนที่ออนไลน์อยู่นะครับ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยเขาจะให้เราลงไปต่อสู้แบบไปตาม dungeon อะนะ มันจะไม่มีพวก monster อยู่ในแผนที่นะ แบบว่าเป็น Open World แบบนั้นเนี่ยไม่ใช่นะครับสำหรับเกมนี้เนาะ ตัวละครที่เราเห็นเนี่ยเราสามารถกดติ๊กเข้าไปแล้วครับ แล้วก็กดดูรายละเอียดเขาได้นะครับ add เพื่อนนะครับ หรือว่าจะไปคุยกับเขาหรือจะบล็อกหรืออะไรก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ดูแบบ ว่าตัวละครเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างมีใครบ้างอะไรเงี้ยนะครับ สามารถดูได้ด้วยนะครับผมส่วนการเล่นเนี่ยนะครับ ตัวเกมเขาก็จะมี quest ตรงนี้ครับ ด้านซ้ายของจอให้เรากดติ๊กไปนี่ครับ มันก็จะวิ่งไปรับ quest อัตโนมัติแล้วเรียบร้อยนะครับ เล่นไปเรื่อยเดี๋ยวเราก็จะได้ในส่วนของสัตว์ขี่มาขี่เนาะเหมือนที่ผมขี่อยู่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศการต่อสู้ก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไง กด Go Now เข้าไปได้เลยนะครับ ผมตรงนี้ นี่มันก็จะพาเราเข้าไปต่อสู้แล้วนะครับ ในส่วนของการต่อสู้เนี่ยจะให้เราต่อสู้ผ่านด่านไปเรื่อยนะครับ มันจะแบ่งเป็น chapter เนาะนะครับ แล้วก็จะมีด่านแยกย่อยตรงนี้นะครับผม เวลาเราต่อสู้เสร็จแล้วเนี่ย เราจะสามารถรับของรางวัลตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เมื่อเราสะสมดาวตรงนี้ให้ถึงตามที่ตัวเกมกำหนดอ่ะเห็นปะนะครับ โอเค กด Attack ไปเลยครับผม ไปลองดูบรรยากาศการต่อสู้เนาะนะครับ การต่อสู้เนี่ยก็กด auto ได้เลยนะ auto อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นปะเรากดปุ๊บนะครับ มันก็จะทำการ auto โจมตีให้แล้วนะครับ แค่นั้นเลยนะครับ ผมเนี่ยเห็นไหม ตัวละครที่ออกมาต่อสู้เนี่ย เราสามารถกดสลับสับเปลี่ยนได้นะครับ โดยการกดด้านซ้ายของจอตรงนี้นะครับ กดสลับลงมา นี่ มันก็จะเป็นตัวใหม่แล้วเห็นไหมฮะ มันจะสลับมาเรื่อยนะครับ แล้วก็จะสลับกับว่ามีเนื้อเรื่องให้เราได้ดูด้วยนะครับ ผมประมาณนี้ อันนี้คือเนื้อเรื่องนะ นี่นะ ถ้าเกิดขี้เกียจดูแล้วนะครับ ก็กด skip ข้ามไปได้เลย นะครับผม เกมนี้ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่เกมใหม่แต่อย่างใดนะครับ คือมันเปิดมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือเปิดโหลดบนสโตร์ไทยนะครับผม มันจะโหลดง่ายกว่าเดิมอะไรประมาณนั้นนะครับ เสียดายอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันไม่มีภาษาไทยไงนะครับผมเนี่ยก็ให้มันสู้ไปนะครับ กดใช้ skill ได้ นี่ครับ นี่ อันนี้เป็น skill ulti นะครับผม ถือว่าภาพสวยอลังการกว่าเดิมนะผมว่านะครับมุมกล้องก็สามารถหมุนได้นะหมุนแบบซ้ายขวาอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าณตอนนี้มันต่อสู้อยู่นะครับผม เนี่ยครับให้มันสู้ไปก่อน โอเคนี่ครับดูดิ skill อะไรแบบอลังการทีเดียวนะ โทรศัพท์ใครที่แบบไม่แรงก็อาจจะมีกระตุกกระตุกได้นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี้ยมันสามารถเล่นผ่านในส่วนของโปรแกรมจำลองได้นะถ้าเกิดว่าโทรศัพท์ใครไม่แรงนะครับเล่นผ่าน LD Player นะตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่นะครับ โอเคกด skip ข้ามไปเลยนี่ผ่านแล้วเรียบร้อยนะครับนี่คือบรรยากาศการต่อสู้นะครับผม ต่อสู้เสร็จแล้วก็จะได้ของรางวัลอะไรมานะครับเรียบร้อยเฮ้ยอันนี้ให้เราเคลมได้เหรอกดเคลมเลยแล้วกัน ปึ๊บนี่ครับเคลมได้แล้วเรียบร้อยโอเคได้ของมานะฮะ ปึ๊บกดเปิด เรียบร้อยนะครับทีนี้ในส่วนของตัวเกมเนี่ยเขาจะมีเมนูตรงนี้ครับเนี่ยกดขยายขึ้นมาเห็นไหมเราสามารถที่จะมาดูเมนูต่างๆได้นะครับแล้วก็ตัว setting จะอยู่ตรงนี้นะเนี่ยกดเข้ามานะครับสามารถปรับ setting ครับปรับพวกกราฟิกต่างๆนะครับก็ปรับได้เลยอันนี้ผมปรับแบบว่าสูงสุดแล้วก็จะได้ภาพตามที่เห็นนะครับปรับเรื่องเสียงนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็ภาษาก็คืออันนี้นะมีภาษา น่าจะเป็นภาษาจีนหรือเปล่านะครับแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ครับมุมกล้องก็สามารถปรับได้ว่าจะเป็นแบบคลาสสิกหรือว่าแบบฟรีนะครับถ้าเกิดว่าเราปรับแบบฟรีเนี่ยเราก็จะหมุนได้แบบนี้เห็นปะ นะครับมุมกล้องก็จะหมุนได้ ประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อมานะครับเมนูนี้นะครับกดเข้ามาดูจะเป็นเมนูตัวละครนะครับที่เราสามารถกดเข้ามาดูได้นะครับว่าเรามีตัวละครตัวไหนบ้างแล้วนะครับผมณตอนนี้ที่ผมได้มาใหม่คือตัวนี้นะ ครับนี่
Do you mind if I join you?
เป็นไง สวยงามอลังการนะครับผมแล้วก็ตัวละครตัวอื่นๆนะครับจะอยู่ในนี้นะเราสามารถกดดูได้นะครับว่าใครหน้าตาเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะครับผมสามารถมาดูได้เลยนี่ เห็นไหมฮะโอ้มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับตัวละครเนี่ยเราสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับอย่างเช่นตัวนี้ที่ผมได้มาใหม่ เนาะนะครับก็กดเข้ามา
Do you mind if I join you?
ตรง train ได้นะครับเนี่ย เขาก็จะให้เราเข้ามาทำการแบบว่าอัพพวกเลเวลของตัวละครได้นะครับเนี่ยกดตรง evo ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมแล้วก็สามารถ evo ได้ นะครับนี่กด evo และเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ได้เศษมานะครับตัวละครตัวอื่นๆนะครับก็อัพก็ evo ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยอัปเกรดเหมือนตัวเมื่อกี้มันจะทำการอัปเกรดไม่ได้นะได้แค่ evo
Strain.
เป็นเพราะอะไรวะอันนี้ใครรู้บอกผมด้วยแล้วกันนะครับเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้อัปเกรดได้ก็กดอัปเกรดไปนะครับกดคลิกเลยปึ๊บเห็นไหมฮะประมาณนี้นะครับ evo ก็เนี่ยครับถ้ามีเศษชิ้นส่วนพอก็มา evo นะครับแค่นั้นนะครับพลังการต่อสู้ของเราก็จะเพิ่มเติมขึ้นมาอะไรประมาณนั้นนะครับนี่กด evo โอเคเรียบร้อยนะครับผมคร่าวๆนะเอา บรรยากาศมาให้ดูเฉยๆ
Do you mind if I join you?
นะครับโอเคส่วนต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของการเปิดกาชากันบ้างนะครับกาชาจะอยู่ตรงนี้นี่ครับอันนี้เลยกดเข้ามาเปิดหาตัวละครเนาะนะครับเขาจะมีแจกให้เราแบบว่าได้รับฟรีๆอยู่นะครับตอนแรกเปิดฟรี10 ครั้งแล้วก็เล่นมาสักพักหนึ่งจะได้มาอีกนะครับตามนี้มากดเปิดเลยแล้วกัน ปึ๊บจัดไป มาแล้วจ้าจะได้ตัวละครดีๆหรือเปล่า ปึ๊บโอเค skip ข้ามเลยแล้วกัน มาแล้วครับนี่อ่ะได้ตัวโอเคมาอยู่1ตัวนะครับประมาณนี้ นี่ โอเคเรียบร้อยนะครับนอกนั้นก็จะเป็นเศษชิ้นส่วนหมดเลยนะครับผมมาเปิดอีก10ครั้งนะครับไม่ต้องรอช้าอะไร นี่ครับ มา โอเคมีตัวดีๆไหมเฮ้ยอุ้ยดูเหมือนจะมีตัวดีๆว่ะ มีสีแดงด้วยนะครับผมโอเคแจ่มนะครับผมสีทองแล้วก็สีแดง นี่เป็นไง สุดจัด โอเคนี่ครับนี่อันนี้คือตัวสีแดงนะฮะได้มาใหม่ล่าสุดว้าว โอเค นอกนั้นก็จะเป็นเศษชิ้นส่วนหมดเนาะถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปิดอีกนะครับก็ต้องกดเข้ามาดูแล้วนะครับเนี่ยมันจะมีให้เราซื้อนะครับโดยการใช้ตรงเนี้ยตำลึงทองนะครับในการเข้ามาซื้อเนาะนะครับผมโอเคเรียบร้อยนะครับได้ตัวละครมาใหม่ นะครับผมทีนี้เมื่อเราได้ตัวละครมาใหม่แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะกดเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับเพื่อทำการจัดทีมเนาะนี่ฮะ เห็นไหมครับกดเข้ามาแล้วก็ทำการกดบวกตรงนี้อันนี้คือเอาสัตว์ขี่เข้ามาขี่นะครับแล้วก็ตัวละครตัวอื่นๆนะครับเราสามารถสลับสับเปลี่ยนได้ว่าจะเอาตัวไหนเข้าตัวไหนออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยผมเอาตัวนี้ เนี่ยสลับเลยเห็นไหมครับแค่นั้นเลยครับก็สลับได้นะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับผมประมาณนี้ เดี๋ยวผมสลับหน่อยปึ๊บตัวนี้ จัดไปปึ๊บนี่ครับโอ้โหพลังได้ขึ้นมาแบบเยอะมากนะครับผมโอเคนี่ให้เขาขี่ม้าด้วย ปึ๊บ มันต้องเซตให้ขี่ม้าทุกตัวเลยนี่หว่าเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นป่ะ นะครับมันต้องเซตก่อนนะครับผม โอเคนะครับactivate ได้ อันนี้เป็นอาวุธนะครับอาวุธ activate ได้ก็จัดไป นี่เรียบร้อย ประมาณนี้เลยนะครับนี่ โอเคนะครับผมบรรยากาศตัวเกมก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะเปิดมาให้โหลดบนสโตร์ไทยผมว่ามันค่อนข้างโอเคกว่าเดิมมากๆอ่ะนะครับขยายมาดูเมนูตรงนี้หน่อยนะครับ ที่มันมีก็จะมีกระเป๋าเนาะนี่เรากดเข้ามาดูแล้วนะครับกระเป๋าก็คือกระเป๋านั่นแหละนะครับเนี่ยกดเข้ามาดูได้ว่าเรามีอะไรกดเปิดของได้นะครับประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นพวก ranking ต่างๆนะครับเนี่ยมาดูได้เลยนะครับกดอย่างนี้ถูกใจปุ๊บนะครับมันก็จะมีแบบว่าให้เราได้เงินมาด้วยนะครับผม ต่อไปเนี่ยมาดูซิ บางอันก็ยังไม่เปิดนะครับอันนี้ก็จะเป็นสัตว์ขี่เนาะนะครับเนี่ยตัวสัตว์ขี่ก็จะมีหลายตัวนะครับอย่างเช่นตรงนี้ครับเราลองกดเข้ามาดูได้แล้วก็สามารถลองขี่ได้นะครับนี่เห็นไหม ตัวอื่นก็เหมือนกันครับลองขี่ได้ สัตว์ขี่ก็นะแน่นอนนะครับว่ายิ่งตัวแบบมีแสงวิบวิบวับนะครับก็จะบ่งบอกนะครับว่า ตัวละครเหล่านั้นมันโอเคแค่ไหนนะครับเราเติมเยอะแค่ไหนนะครับมันก็จะดูได้ตรงนี้แหละนะครับผมโอเคต่อมามีอะไรอีกนะครับขยายขึ้นมานะครับอันนี้ก็น่าจะเข้าไปดูแล้วนะครับตรงอาวุธนะครับเนี่ยกดเข้ามาดูอันนี้ก็คือได้นะครับ activate ได้นะครับเพื่อที่จะให้เขาใส่อาวุธของแต่ละสายนะครับแต่ละตัวละครที่เราได้มา นะครับผมเนี่ย อ่ะอันนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ได้แล้วก็จัดไป นี่ประมาณนี้นะครับ โอเคคือมันจะมีจุดแดงๆขึ้นแจ้งเตือนอยู่นะครับ ประมาณนั้นนะโอเคเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละในส่วนของตัวเกมนะตอนนี้นะครับเมนูอื่นๆเนี่ยก็รอให้มันเปิดนะครับพวก mission อะไรพวกนี้นะครับผมมันยังมีอะไรอีกหลายอย่างนะที่มันยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับอะไรที่มันขึ้นตรงจุดแดงๆนะครับด้านบนตรงนี้ลองกดเข้ามาดูนะเพราะว่ามันจะมีให้เรามารับของแบบฟรีๆอยู่นะครับผมบรรยากาศตัวเกมคร่าวๆเนี่ยผมก็คือมาแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่สนใจก็สามารถที่จะลองโหลดมาเล่นได้นะครับลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปแล้วเรียบร้อยนะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าผิดพลาดตรงไหนอย่างไรนะครับก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ไว้ค่อยเจอกันใหม่แล้วกันเนาะนะครับคลิปนี้โอเคเอาวันนี้แหละนะครับผมไปละสวัสดีทุกคนครับ